สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็จะมาตามแนวทางของแม่ภานะคะงวดที่ผ่านมาแม่ภาให้รูดศูนย์บนล่าง จับคู่ให้ เจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะคะ ออกเก้าศูนย์นะคะ งวดนี้แม่ภาก็ให้มาแล้วนะคะ ที่สำคัญยิ่งไปก็นั่นนะคะ งวดที่ผ่านมาลูกค้าแม่ภาเหมาลอตเตอรี่เป็นร้อยใบคือสี่สองเลขออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ งวดนี้ คนใหม่นี่นะคะ เพิ่นมาเหมานะคะ มีเท่าไหร่เอาไม่อั้นนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นถึงหนึ่งสี่สิบใบนะคะ เพิ่นเหมา โตได้นะคะ มีเท่าไหร่เอาไม่อั้นเป็นร้อยก็จะเอาเพิ่นเหมาไว้แล้ว เป็นเลขหางเดียวเลขเบิ้ลนะคะ จะเป็นโตได้ไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะมาหาแม่ภาอีกเด้อพี่น้องโอ้ยบ่ได้เอาแนวทางของแม่ภามาเนาะงวดที่ผ่านมานี่แม่ภาให้วิ่งศูนย์เนาะได้ไหม
ให้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเลขออกเก้าศูนย์เด้อพี่น้อง
มันออกเก้าศูนย์
ถ้าผู้ใดรูดเอาแล้วก็กลับไปกลับมาก็สิได้อยู่ แต่ว่าเลขของอ่าลูกค้าแม่ภานั่นเป็น เอ่อสี่สองเนาะที่เพิ่นเหมาลอตเตอรี่สี่สองเป็นร้อยใบเลย
แม่นจ้ะเออแม่น
นนทิยาไปถามหอดเทียนเพิ่นกับว่ากล้าเปิดเผยเพิ่นว่าซื้อประมาณห้าสิบใบนะคะ มันออกสี่อ่าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ
มันออกหนึ่งสี่
ออกหนึ่งสี่กับแต้มหนึ่งเสียวเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยหนูก็ไปซื้องวดก้อนนี่ซื้อหนึ่งสี่ตัวละสองพันนะฟันว่ารถหายงวดนี้ตามน้อยๆนึง ก็ไปซื้อสี่สองน้ำเพิ่นอยู่ดิ
สี่สองน้ำเพิ่นหมดหลาย
ฮะ
ซื้อสี่สองน้ำเพิ่นหมดบักหลาย
อืมซื้อน้ำกันเราแม่ผ้าได้บ่ได้ลอตเตอรี่บ่
ได้ได้ใบหนึ่งจ้าเลขท้ายสามตัวหกเก้า
โอ้
อันเก้าหกหนึ่ง
โอ้ดีใจน้ำเด้อค่ะ
จ้า
เลขท้ายสามตัว
ได้ใบเดียว
อืมให้วิ่งศูนย์รูดศูนย์กันผู้ใดรูดก็คือได้เนาะงวดนี้เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดไว้แล้วงวดนี้ได้สี่เด้อวิ่งสี่ก็
วิ่งสี่บนล่างบ่แม่
วิ่งสี่จ้าบนล่าง
วิ่งสี่บนล่าง มีจับคู่ให้นำบ่
แต่ว่าแต่ว่าสิมาคือกันบ่เนาะ
จ้าจ้าว่าเป็นหยัง
กะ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 แค่เว้าให้ฟังนี่นี่สิมักบ่
แม่นค่ะ
มักอันมักสี่เก้ากับ อัน ศูนย์สี่เท่านั้นล่ะ
เฮ้ยมากันแล้วเนาะ <laughs> เป็นหยังสิว่ามากันโตว่างหันแม่โตท้ายมัน <laughs> โตตัวที่แรกว่ามักได้มักตัวที่สอง
<laughs> จักสิจังใดเด้อ จ้าอัน
อืมอืมอืม
ก็ ก็ให้ลูกให้เพิ่นจับเอาโลดเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ก็ได้ ได้จังซ้ำนี่ล่ะได้แต่วิ่งสี่เพราะว่าสี่มาเด่นคืองวดศูนย์นั่นล่ะศูนย์ก็มาเด่นกว่าหมู่
จ้า ให้วิ่งสี่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักสี่เก้ากับสี่
จ้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
นะคะสี่เก้ากับสี่ศูนย์กลับน้ำเด้อพี่น้อง
มี มี มีศูนย์ มีเก้ามีหกแล้วแต่เอฟซีแม่นจ้าเพิ่นเพราะว่ามันเด่นจังซั่นแหม
เลขติดบ่คะ มีศูนย์มีศูนย์มีเก้ามีหก
มันเด่นจังซี่แหมจ้ะ
มีปากกาบ่เขียนให้หนูแน่หนูหนูบ่ได้ขากล้องมาหนูบ่คิดว่าแม่จะมาขายต่องวด
อัน
<laughs> มามาอันธุระกับธนาคารนะก็เลยมาเจอพอดี
เบิ่งเด้ออันนี้อันนี้แต่มันสูงเนาะ
ซ้ำเพิ่นอยู่ซออยู่คนเดียวก็เลยฟ้าวทายขันอยู่หลายคนก็เกรงใจเพิ่นสิว่าขวางหน้าร้านเพิ่น
แต่มันสูงมีสี่
<laughs> บ่สนิทเพิ่น
ค่ะ เด่นเด่นสี่เด้อ
เด่นสี
เด่นเด่น่สี่
สามารถวิ่งได้บนล่างมันบ่คะแม่
เออบนล่างเนาะ
ค่ะเขียนให้เลยบนล่าง
บน ล่าง
จ้ะแม่ภาเขียนให้นะคะ
อ่า แล้วตัวตัวร่องมันน่ะมันมีตัวรอง
ค่ะ ตัวติดตัวติดมันบ่
อืมเออตัวติดรองไหม
ค่ะ
รอง มีเก้า มีหกมีศูนย์
ค่ะ
จ้ะแล้วแต่แล้วแต่สิจัดใจแต่ว่าตัวอื่นจัดใจก็ได้คือเก่าล่ะมันก็บ่แน่นอน
อืม ใส่ว่าหันว่าจับคู่ให้สองคู่มันยังก็ฮะสิกะสิ
อันสี่สี่ศูนย์กับสี่เก้า
เออเขียนให้นะ
เนาะเอาเอาที่ศูนย์แต่ว่าสีเขาว่าเขาเด้อ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษตอนท้ายให้อันนี้เป็นลายมือแม่เพิ่นนะคะเพิ่นบอกว่า
เออ
งวดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกหก
จ้ะ
เพิ่นว่าเด่นสี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยเด่นศูนย์มันให้เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์มันออกเก้าศูนย์นะคะ นะคะเพิ่นว่าเลขเลขร่องลงมาคือเลขติดคือมีเก้ามีหกมีศูนย์นะคะเพิ่นจับคู่ให้สองคู่สี่ศูนย์สี่เก้านะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จ้ะ
นะคะสี่ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะผู้ใดมักรูดก็รูดนะคะผู้ใดเงินหลายทุนหลายนะคะ
รูดเอาโลดรูดเอาโลดเด้อให้เพิ่นรูดเอา
ค่ะ
จ้ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วงวดนี้มันก็เป็นหวยสัญจรพร้อม
แม่นได้ยินเพิ่นว่าออกสัญจร
จ้ะ
บางที่
อันนนทิยาไทยนี่เพิ่นนั่นจ้ะให้เพิ่นเตียวนี่นี่นี่ให้เพิ่นปกฉลากอีกเด้อว่าหันออกหนึ่งสี่กับผู้หญิงถือกระทง
อ๋ออ๋อปกสลาก อืมตีบ่เป็น
เฮาก็ตีบ่เป็นคือเขาเจ้าเนาะให้เพิ่นเตียวให้ลูกค้าเตียวเลยให้ เอฟ ซี เตียวเลย
เอองวดนี้นี่เด้อค่ะคือมีหาหาสามโตบานนี่
จ้ะ แม่นหลังคาบ้านนั่นน่ะหลังคาโบสถ์น่ะ
หลังคาบ้าน
เออมันเป็นโบสถ์ให้มันเป็นหยัง
มีห้าสามตัว แม่แม่แปลเป็นตัวใดนี่แปลปกสลากเนี่ยเอา
แต่ตามหลักแล้วเนาะมันหาหาแต่หาสามตัวนี่ว่าสามหาหาสามตัวหาสามมาหลัง
เออแม่นแม่น
บ่แม่นบ่นั่นที่ยากอะ
หาสามตัวมันอาจจะหาสามบ้านกับบ้านสามหลัง
จ้า แม่น จ้าแปรปกฉลากก็ลวด บางคนก็มันมาลางมาบนได้เนาะผู้ให้ก็ให้เป็นแค่แนวทางซื่อ
บ่แน่เด้อพี่น้อง ค่ะ อืมอืมอืม
สิเข้าสิรุดกัน
นะคะแปลปกสลากเพิ่นว่าหาสามตัวอาจจะเป็นหาสามสามหานะคะ
บ่รู้ จ้า จ้าตีหลังคาน่ะน้ำนั่นหลังคาก็สามอันเนาะ
ค่ะอืม
แม่นบ้านคือค่ะบ้านมันนั่นมันสาม
นะคะแปลปกสลาก
จ้ะไปเพิ่นตี
ผู้ใด
ขายหัวตะมาขายมาไง
เลขยังมีครบทุกตัวเด้อเนาะ
มีอยู่แต่ว่า
เลขยังครบทุกตัว
แต่ว่าไอ้ที่ขาดคือหาหาบ่ครบเด้นั่นเนี่ยหาหาไปหมดแล้วเด้
แน่ หัวตะมาขายมือแรกเมาแล้วบ่ฮ่าฮ่า
แม่นจ้ะเขาหาหาหมดแล้วบ่มีเลยหาหา
อย่าบอกได้ว่าผู้เก่าเมา นั่น
บ่บ่ผู้ใหม่
ผู้ไม่เมาเมาเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้จักใบฮ่าฮ่า
แม่นจ้ะ บ่หันเพิ่นเพิ่นเพิ่นหัวตะมาเอาหาหาเพิ่นได้หนึ่งสี่เพิ่นได้หนึ่งสี่บักหลายบัดนี้วันนี้เพิ่นเลยมาเอาหาหา
อันนี้ลูกค้าผู้ไม่มันบ่
แม่นจ้ะผู้ใดหนึ่งสี่น่ะเพิ่นได้ประมาณจักสิบใบสิบใบ
เพิ่นได้จักใบ ถึงหนึ่งสี่สิบใบ
แม่นจ้ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็แปรปกฉลากนั่นละ
เพิ่นแปรปกสลาก
แม่นงวดนี้เพิ่นเห็นหาหาเพิ่นเอามือ
เพิ่น ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นถือลูกค้าผู้ใหม่บ่แม่นผู้แม่นผู้ที่เหมาสี่สองบ่แม่นเด้อค่ะ
ลูกค้าผู้ใหม่ เออบ่แม่น บ่แม่นจ้ะ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือหนึ่งสี่สิบใบงวดนี้เพิ่นเหมาหาหาไปเบิดแล้วอยู่ในแผงนี้ห้าห้าไม่มีเขาเหมาหมดแล้วคือลูกค้าคนที่ถูกหนึ่งสี่สิบใบนะคะ
จ้ะ จ้าหาหาเพิ่นเอาไปหมดแล้ว
ถือหนึ่งสี่สิบใบงวดนี้เหมาหาหา เห็นแม่มาขายก้อนหมูเหมา
แม่นจ้าเพิ่นมาเอาหมดเลย
บัดห้าผู้อื่นมาขายมันก็สิบ่เหมาหมดติ
มาคือกันเพิ่นสิมาเอาอยู่เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นจองไว้แล้วคือเพิ่นบอกกัน
อืม บ้า
บอกแม่นี่เอามาอีกแล้วที่เท่าใดมาให้ข่อยเด้อ
สมมติว่าเพื่อนมานั่งขายนี่ให้แม่ดึงดึงไว้ถาเพื่อน
แม่นจ้าเพิ่นสั่งไว้แล้ว
มีเท่าไหร่เอาหมด
แม่น
คือเลขหาหาเด้อพี่น้องเอาเอาเอา
เพิ่นมาสั่งไว้หมดแล้ว
ถามอยู่แม่นบ่ว่าเพิ่นเอามาจากปกสลาก
แม่นเพิ่นสิแปลปลุกฉลากแต่ว่าให้
อืม
เอฟ ซี แปลเอาเด้อ
เพิ่นเพิ่นถือสุงวดบ่ถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นแปลปกสลากถือสุงวดบ่
แปลให้บ่เป็น แม่นจ้าเพิ่นถือสุงวดที่แต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อหลายเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบว่าคันลอตเตอรี่มันก็ใบละแพงเนาะ
อื ม อืมอืม
เทียละซ้ำ วันนั้นเพิ่นก็ได้หกสามก็ได้เทียละสิบใบนี่ล่ะบ่ได้หลาย
นี่เด้อ อืม โอ้เพิ่นบ่ซื้อหลายซื้อเทื่อละสิบใบป้าถือสิบใบก็รู้แล้วเพิ่นบ่ได้เอกชนอีกติ
แม่นจ้า ซื้อสิบใบ อันนี้ก็ได้
เพิ่นได้บ่ใต้ดินได้บ่
ได้ได้ได้เขาเจ้าได้อยู่แล้ว
นานเห็นบ่ได้เอกชนอีกได้รัฐบาลอีกสิบใบโอ้ยรู้แล้ว
จ้าเขาเจ้าบ่หลุดดอกไปชนนั่นน่ะ
อืมอืม เพิ่นซอยรัฐบาลนำซอยเอกชน่นำ
แม นซอยตัวอย่าง
อ้าวสรุปเด้อค่ะ
อ่า
แนวทางของแม่ภางวดนี้ให้วิ่งศูนย์เอ้ยวิ่งซี่นะคะงวดที่ผ่านมาให้วิ่งศูนย์นะคะ
หนึ่งสี่
บนล่างงวดนี้ให้วิ่งซี่บนล่างจับคู่ให้สี่ศูนย์สี่เก้าเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปให้ท้ายคลิปให้นะคะ แต่ว่าเลข เอ่อแปลปกสลากแม่แล้วตีแล้วแปลเป็นหาสามสามหานะคะ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นคนที่แปลปกสลากที่เพิ่นถูกทุกงวด
คนที่เพิ่นถือเพิ่นซื้อหาหาหมด
เพิ่นเหมาหาหาไปเมดแผงแล้วนะคะเพิ่นว่า
เพิ่นเอาหา บัดนี้เพิ่นยังสิมาเอาอีกอยู่เพิ่นสั่งไว้แล้วจ้ะ
เพิ่นว่าแผงใดมาขายเพิ่นจะเอาเมดเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นแปลปกสลากได้หนึ่งสี่ตรงตรงๆได้สิบใบนะคะ
ย่านซ่าน ย่านซ่าน ศูนย์สี่กับสี่เก้าเป็นรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
<laughs> อาจจะว่าเลขท้ายสองตัวนั่นนะ
อันงวดที่เพิ่นได้หกสามเพิ่นก็แปลปกสลากบ่แม่อื
แม่นจ้าเพิ่นก็แปลปกฉลากคือกัน
ม มีเท่าไหร่เอาหมดคือเลขตัวนี้เนาะอืม
แม่นจ้าเดี๋ยวนี้สั่งไว้แล้วหาหานี่เอาหมดมีเท่าไหร่
ค่ะเพื่อนมาขายนี่ก็ให้แม่ดึงไว้ให้อืม
แม่นจ้าเพิ่นสิมามือ
เพิ่นจะรับบ่อันมันบ่เลขตัวนี้
แม่นจ้าลอตเตอรี่เพิ่นก็จะลอตเตอรี่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นได้หนึ่งสี่เพิ่นดีใจหลาย
โอ้ยมันซื้อง่ายเด้เนาะบ่ได้กลับเนาะ
แม่น เพิ่นก็มาขึ้นเงินได้ล่ะ
บ่
แม่นจ้ะ
คนคนแถวบ้านเฮานี่บ่แม่
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่บ้านใดผู้เพิ่นก็อั่น ผู้หญิงแหมผู้หญิงแต่ว่าหนูบ่รู้ว่า
แต่ว่าแต่ว่าพอเจดบ่ทันซื้อบ่
ว่าจ้ะว่าเกี่ยวกับท่าน
พอเจดบ่ทันมาอ้าวลูกค้าผู้ใหม่อยากบุญกฐินนั่นแหละได้ซองน้ำเพิ่นอยู่
เพิ่นค่ายหญ้างานบุญเพิ่น แม่น
ก็สรุปเด้อค่ะลูกค้าแม่ภาเหมาลอตเตอรี่คือห้าห้านะเพิ่นได้หนึ่งสี่สิบใบหาค่ะแม่
ฮ่าฮ่านี่บ่มีแล้วเด้ อ จ้ะฮ่าฮ่า
แม่เพ่นว่า อ่าแม่ภาบอกว่าเลขแผงนี้มีหมดทุกตัวยกเว้นห้าห้าเขาเหมาไปหมดแล้วไม่มีนะคะ
ไปแล้วฮ่าฮ่าจ้ะฮ่าฮ่าไปแล้ว
นะคะ เพิ่นแปลปกสลากแค่ไหนเพิ่นคือแปลเป็นถือสุงวดเนาะ
จากนอกเพิ่นก็แปลซะบ้าน แปลบ่เป็นคือเพิ่นดอก
อืม อื
<laughs> มีแต่ได้บอกว่าเบิ่งเอาเด้อมื้อเจ้าสิเปรียวตัวใดเบิ่งเอา
ม จ้า
ก็ว่าซั่นนี่ล่ะ
อ๋อขึ้นหน้าจอเดี๋ยวจะเดี๋ยว
งวดก้อนน่ะร้อยกระทงมาจากงวดก้อนนี่กระทงสี่อันแม่นบ่แม่ยิ่งถือกระทงอยู่พุ่นหนึ่งเออนั่น
สเลขว่า สรุปว่าเลขที่เพิ่นเมาน่ะคือหาหานะคะ
แม่นเพิ่นคือหาหา
นะคะเดี๋ยวจะสรุปให้ท้ายคลิปให้เด้อค่ะ จะเอาใส่กระดาษให้ละเอียดก็นี่นะคะเดี๋ยว
ค่ะค่ะจังไป
ขอบคุณแม่ภาหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
จ้า
เอฟ ซี งวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแม่ภาขอให้แม่ภาขายดิบขายดีขายหมดทุกงวดทุกงวดเด้อค่ะ
ดวง
นนทิยาจะสรุปคลิปแม่ภานะคะ แม่ภางวดวันที่หนึ่ง ธันวาสองห้าหกหกนะคะเพิ่นให้เลขเด่นเลขวิ่งเลขแล่นนะคะสี่ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เลขประกบก็คือมีสี่มีเก้า มีเก้ามีหกมีศูนย์นะคะ เพิ่นจับคู่ให้สองคู่คือสี่ศูนย์สี่เก้านะคะ แล้วปกสลากแม่ภาแปลให้คือสามห้าห้าสามนะคะ ลูกค้าที่เหมาลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเพิ่นถึงหนึ่งสี่สิบสี่ใบนะคะ งวดนี้ เพิ่นเหมาไปแล้วหาหารับบ่อันนะคะ รับบ่อันเหมาหางเดียวคือหาหานะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จดไว้แคปหน้าจอไว้เฮากับมาลุ้นนำกันนะคะ ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ